เดี๋ยวมันจะหนีไปเหียละ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ลูกสาวขุดนะคะเดี๋ยวแม่ช่วยลูกกัน
เฮ้ยก็เจอแล้ว
เจอยังขุดขึ้นมา
ก็เจอแล้ว
ขุดขึ้นมาอีก เจอยัง
มันนี่ไง
ได้แล้วนะจ๊ะได้ยังยังเดี๋ยวมันจะหนีขุดขึ้นมาขุดขึ้นมา
เจอแล้ว
ได้แล้วนะคะ เรามีลูกด้วยนะจ๊ะนี่PiPi มีลูก แต่เราไม่เอาลูกนะคะเราเอาแต่แม่มันน้อยไปลูกมัน เห็นไหมม้วนก็ หูนี่หูนี่หูนี่
นี่แก้วนี่นี่นี่ป้าเจอแล้วนี่
หูนี่ หูนี่
ใจ
ใจสองมือหนึ่งใจสองมือมาใจมาใจถ้าใจมันจะเป็นก้อนหินอ่ะคุณเข้าไปอีก
ที่เดิมที่เดิม
คุณใจสองมือ
เฮ้ยก็เจอแล้วก็เจอแล้ว
ใจสองมือ ใจสองมือหนึ่งคุณเข้าไปอีกคุณลึกๆพี่ถอดรองเท้าดิ
ก็เจอแล้วก็เจอแล้ว
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า มวนก่อ
มวน
นั่นละมาแล้วมันมวน มาจ้ะพามาเดินทะเลวันนี้ มาหาหอยหาหอยPiPi
แม่
ขอล็อกรถก่อนลืมล็อกรถ
เดี๋ยวมีคนกับขโมยของ
Yes sir ไป let's go
นี่ตอนนะคะถึงบ้านแม่ทายวีโอเรื่องเรือปลายสีเด้อ
โอเค วันนี้อากาศเหมือนจะดีนะจ๊ะแดดไม่แรง
ใช่ค่ะ
แต่แม่ต้องการให้แดดแรงกว่านี้
แต่ว่าเดี๋ยวขอบอกอะไรนะคะ
ต้องการวิตามินซี
คลิปวันนั้นน่ะที่พวกเราไปตลาดอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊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 งแล้วก็อย่าลืมแอนดูน้องเจลแล้วก็เมนคลิปนี้ด้วยนะคะ
ได้แล้วจ้า ไปย่างลงทะเลกันดีกว่า
แล้วก็เอ็นดูแม่ด้วยนะคะ
วันนี้น้ำลงเยอะค่ะ เขามาหาหอยกันเหมือนกันนะเดี๋ยวแม่จะพาหาหอย
แต่ว่าหนูก็จะเล่นเซ
หาหอย PiPi
แต่ว่าหนูก็จะเล่นเซนะคะ แล้วก็อ้อยนะคะ
หาดนี้อยู่หาดข้างโรงงานแม่นะจ๊ะ หาดที่มารู
ใช่ค่ะ ใกล้โรงงานแม่มากแค่หนู
หาดนี้ทะเลไม่แรง ลูกสาวกลัวน้ำทะเลไป หาหอยพาวเวอร์ไม่ได้
หนูเห็นหอยแต่ว่ามีนกกินแล้วค่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้สีน้ำเงินนะคะ
เม็ดอะไรมาโหปะ
เม็ดหนูรู้ละเม็ดลูกอมละ
ไปจ้ะไปหาหอยกัน
เม็ดสีน้ำเงินนั้นก็คือลูกอมนะคะน้องคิดออกแล้ว
อันนี้คือสาหร่ายนะที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยกันเราเห็นใครไม่รู้เขาทำอะไรกันอยู่ที่ตรงสาหร่ายเราไปดูดีกว่าว่าเขาทำอะไรกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อมาโซอ๋อ you get มาโซ
โอ้ว้าว อ๋อมันสตั๊ก
This is good.
ติดไก่นี่ไงเจ
There's ones along there, no good.
กับลาก อ๋อ no good
But these ones,
good
good. Mm.
อ๋อ this one good
Brought in from way out there by the storm.
because yeah from เขาบอกว่าติดอยู่ที่หินไม่ดี ถ้าตรง เนี้ยดี
And they're all along there. There are many.
อืม
ฝรั่งเขาถือไงพี่มันสกปรก
yeah
อันนี้คือเขามาหา
Where are you from? Philippines?
ไทยแลนด์
Thailand
Thailand.
ให้ลุงยืมสิ ขุดได้ไหม
นี่เขาหาหอยจากนี้นะคะ
ขุดได้ไหม
จากสาหร่าย
You know, oh, now that
Yeah, you got this one too.
big muscle.
Wow.
เอาสิ
ไม่เอา
One day, oh, next time you have to big now, you have the big
นี่นะคะ
I didn't know.
เขาฝรั่งเขามาเอาหอยที่มาติดมากับเพราะมาจากทะเลไกลนะคะเขาบอกมันไม่มีเชื้อโรคนี่นะคะหอย
Thailand.
Have more
Oh, you know the lady that works at the bank?
in the back.
In the BNZ. She's from Thailand also.
Oh, she from Thailand. I didn't see what her name.
Yeah. She's a bank teller.
เขามาเก็บจากซากเขาเรียกซากอะไรนะซากสาหร่ายนะคะเพราะว่ามันสะอาดมาเพ่แล้ว
ตัวสับเลยแล้วค่อยไปแคะ
เล็ก
ใหญ่
อันนี้ยังไงอ่ะ
ใหญ่เลยแต่พูดถึงมันสะอาดอยู่นะ
เพราะว่ามันมาจาก
เพราะมันมาจากทะเลลึก
อาเกลเก็บไซ
เกี่ยวรองเท้าแม่ออกเลย
เอาไอ้เดี๋ยวมือกับเกียวเปี้ยนสิ
โอ้ลูก นี่นะจ๊ะหอยนิวซีแลนด์
เอา รอง เท้าแม่ออกจากถังลม
ดูน้ำไหลไป
ป้าช่วยหานะจ๊ะ
ไปตรงนี้
ที่กอที่พ่อใหญ่ตะเกียเยอะเลย
อืมตัวน้อยๆพี่เอ้ยก็ว่ามันโอเคนะมันหวานอยู่นะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างใหญ่เนี่ย
โอ้โหใหญ่กว่า
อือ โอ้ยังใหญ่เลยอ่ะ
นี่นะจ๊ะหอยแมงภู่เลยนะ
อันนี้ใหญ่กว่าอีกเนี่ยหนักมากโอ้
ใช่ไหมอ่ะไหนไหนดูซิมีไหมโอ้ยอันนี้มันไม่มีอันนี้มันลากมา
หนัก ไกลไม่ไกลเลย
แม่มันสอยากเหมือนกันนะพี่
เออแกทั้งแงะแล้วแงะอีกถ้าแงะลากออกอ่ะมันถึงจะร่อนออกเองต้องแงะลากออกเออนั่นแหละรู้งี้เรามีดมาเนาะเองเนาะ
โอ้ยตายแล้วค่ะเจ้า
<laughs> ก็เจ้าวิ่งมาใหม่ๆ
จะลองไปทำกินดูนะจ๊ะว่ามันจะได้ไหม
ได้พี่ว่าได้นะโอ้อันนี้มันหลุดออกจากไอ้นี่มาเลยนี่หว่าตัวเองแสดงว่าลมทะเลมันแรงมากเลยเมื่อคืน
ให้มันแรงติดนะโอ้ยกู
เฮ้ย มีปูน้อยด้วย
หนูกลัว กลัวปูมันหนีบ
<laughs>
ลูกสาวกลัวปู
ปูน้อย
ลูกสาวกลัวทุกอย่าง
เดี๋ยวป้าจะจับให้เกลดู
ไม่หนูกลัว
มันไม่กัดหรอก
มันกัดไหม
ไม่ ไปไหนละ
มันทำอะไรป้าอ้อยไหม
ไม่ทำ <laughs> มันมุดเข้าไปข้างใน
โอ้โห กว่าจะได้ ว่าไปซื้อกินเอาดีกว่าไหม
<laughs> โอ้ยมีตั้ง2ตัวเลยเกล โอ้ย เต็มเลย
มันหวานมาก เยอะเหมือนกันนะ
อ๋อถึงว่า สัตว์มันขึ้นมาได้ด้วยเนาะ
นี่ไงเนี่ยเห็นไหม
นี่ไง
มันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ด้วย
อ๋อ
ปิงทะเลเหรอ
ไส้เดือนอะหนอนทะเลอะ
เดี๋ยวเห็นก่อน
ไม่ก็เห็นแล้ว
กิ้งกือทะเล
เออกิ้งกือทะเลใช่
ฮ่าเหนื่อย
อืม ดีนะที่เรามีพลั่ว
เอา
ดีนะที่เราไม่ใช้มือ
ใช้ไม่ได้หนูก็ขยงอยู่แมง
มันจะได้ไม่ต้องทุกอย่าง
อืม
นี้ก็ได้
ว่า
PiPi
เป่าน้ำมาปิ๊บๆอยู่ นี่นะคะหอย PiPi ให้ดู ออกมาจากรูนะจ๊ะ
แม่ก็ขอใจนะแม่ก็จะช่วยแม่หา
ตัวต้องสาหูมัน
นั่นไงตะแกรงนั่นน่ะ
ไหน
อ่ะ นี่เจอแล้วนะจ๊ะหนึ่งตัวหอยปี้
PiPi
โอ้น้ำมันขึ้นนะน้ำอ้อยมานี่
นี่เนี่ยตรงนี้อีก
เนี่ยใช่ตรงเนี้ย รอน้ำมันลงก่อน เจออีกรูละ รูนี้ไม่ลึกด้วย นี่เจอแล้วเห็นไหม ม่วนนี่แม่ละทีเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวแม่ต่อไปนี้แม่ก็ดูวันน้ำลงแล้วล่ะ
เออ นี่แก้วขุดหูนี่อ่ะนี่ให้ลูกสาวขุดรูนี้นะจ๊ะ
จิ้มลงไปลึกๆเลย
หนูไม่เห็น
เอาเดี๋ยวก่อน นะรอมันไปก่อนนะรอน้ำมันลงก่อน เดี๋ยวให้ลูกสาวขุดรูนี้จ้ะรูนี้
ไหน
เดี๋ยวก่อนฟอก่อนกะ น้ำมันลงก่อนหูมันเป็นยังไงล่ะ มันก่อน
ดูหน้ามันไงหูมัน
นี่ขุดหูนี่ก็ได้นี่ ขุดเลยขึ้นไปลึกๆขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นจะนี่
ไปเยอะๆ
ขุดลงไป ขุดลงไปแฮมเดี๋ยวมันจะหนีไปเหียละ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ลูกสาวขุดนะคะเดี๋ยวแม่ช่วยลูกก่อน
เอ้ยก็เจอแล้ว
เจอยังขุดขึ้นมา
ก็เจอแล้ว
ขุดขึ้นมาอีก เจอยัง
มันนี่ไง
ได้แล้วนะจ๊ะได้ยังเดี๋ยวมันจะหนีขุดขึ้นมาขุดขึ้นมา
เจอแล้ว
ได้แล้วนะคะ เรามีลูกด้วยนะจ๊ะนี่ PiPi มีลูก แต่เราไม่เอาลูกนะคะเราเอาแต่แม่มันน้อยไปลูกมัน เห็นไหมม้วนก็ หูนี่หูนี่หูนี่
นี่แก้วนี่นี่นี่ป้าเจอแล้วนี่
หูนี่ หูนี่
ใจ
ใจสองมือหนึ่งใจสองมือมาใจถ้าใจมันจะเป็นก้อนหินอ่ะคุณเข้าไปอีก
ที่เดิมที่เดิม
เฮ้ยก็เจอแล้วก็เจอแล้ว
คุณใจสองมือ ใจสองมือ ใจสองมือหนึ่งคุณเข้าไปอีกคุณลึกๆพี่ถอดรองเท้า
ป้าเปียก
ก็เจอแล้วก็เจอแล้ว
ดิ ถอดรองเท้าถอดรองเท้า มวนก่อ
มวน
นั่นละแล้วมันมวน นี่รูนี้ก็ใช่นะเนี่ย
ที่มันปิ้นน้ำขึ้นมา
อันนี้ก็ได้ไม่โดนนะนี่ดี
น้องเกลเจ้า
เอาจอไปเลยใจสองมือหนึ่งลูกสองมือ ลุ้นนะคะลุ้นลูกมากเลย
อันเล็กโอ้ ตัวเล็กช่างมัน
อันนี้ตัวน้อยเราไม่เอานะจ๊ะ
ใส่ลงไปคืนช่างมัน
เราเจอแล้วเราเจอแล้วเดี๋ยวเจออีกอัน
อันตัวใหญ่เหรอ
เอาตัวน้อย
คิดนะ ไม่ใช่ไม่มี
เดี๋ยวเรามาดูนะจ๊ะหาดูหอยนะจ๊ะหาดูหอยนี่รูมันจะอย่างนี้แก้วนี่นี่นี่นะคะดูหอยนะคะนี่
สนุกกันใหญ่
เอ้ยเกลเจอแล้ว
เอาจ่อเข้าไปค่ะลูกจ่อเข้าไป
โอ้โหมันปีดน้ำขึ้นมาเกล
สองมือสองมือลูกสองมือ เป็นกิจกรรมยามว่างนะจ๊ะนี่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 ข้างๆนี่นี่ก่อนนี่นี่ฟัวมานี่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 
เห็นละนั่นไง่
นั น เอาน้ำล้างหน่อยรอน้ำล้างหน่อยนั่นน้ำล้างแหละเก็บมาเลย
ได้ละ
ได้ใส่แอบเลยค่ะลูก นั่น กิจกรรมของครอบครัวนะคะครอบครัวสุขสันต์นี่รูนี้รูนี้
ตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ไม่เป็นไรเราขุดไปถ้าตัวน้อยเราก็ปล่อย
นี่ตัวนึง
หนูคิดว่า ตัวไหน
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มันปุ่
ถ้าทางจะตัวใหญ่
นน้ำมาพี่ระวังพี่ระวังเด้อบางทีหนู
ปีดน้ำอย่างใหญ่ ปีดน้ำอย่างใหญ่ ได้ไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มันก็มันบุ่นลงน้ำจะดีนะแมงนี่ พี่อ่ะ
ไม่มี พี่บอกเจ้าได้ยินเสียง
เสียง มันเป็นยังมันลึกมันซ่อนละนี่ นี่หรอ นี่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 หูนี่นี่
เอ้ยก็เจอแล้ว
ตามพุทน้ำขึ้นมาดึงขึ้นมา
อ้าวสนุกแล้วทีนี้ไม่กลัวน้ำแล้ว
นั่น อยู่ในนี้ว้าได้แล้ว
ได้ยัง
ยัง
ได้ยังนี่นี่นี่
นั่นไงนั่นไง
นั่นน่ะ
เก็บเลย
ตั้งเบอร์ของคน
หาดูหอยหาดูหอยนี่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 ดูหอยเยอะมากเลยแกวรูนี้แม่เอารูนี้แกวรูนี้ก็ได้เห็นทีดีแม่เอารูนี้
เอ้ยก็เจอแล้ว
เจอยัง
รูนี้กับรูนี้ตัวน้อยไม่เป็นไร เจอยัง
เจอแล้ว
เออแม่ม่วนก็ เออม่วนนะครับแม่ว่าแล้วม่วน ไอ้ที่ว่ากินนี่มันบอกตรงไหนดอกมันเสาะเนี่ยมันม่วน
มามี
เอาจริงนะพี่กินเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
ไอ้การหาเนี่ยแก้วหูนี่หูนี่ แก้วหูนี่
เจอ
ได้ยัง
ต้องขุดลงไปลึกๆลูก
นี่ไง
จิ้มลงไป
นี่นี่
นั่นไง
กิจกรรมหาหอยในวันอาทิตย์ ปิดเทอมนี่ถ้าครูถามทำอะไรไปหาหอยกับแม่ แม่พาไปหาหอย ได้ออกสถานที่ก็ เดี๋ยวไหม นี่ไงก้าเดี๋ยวรู้ป่ะ
ตรงนี้ นี่บอก ว่า
นี่ เข้าไปใจไปสีดำอะไรนี่ชวน
โอ้ยเจอแล้ว
เดี๋ยวละ
เอาจิ้มกัน
โอ้ย
<laughs>
นกไปทันคนอะไรอย่างเงี้ย นี่หูนี่ก็ไปใจแล้วอยู่ไหน มันก็เยอะอยู่เนาะพี่อ้อยเนาะ
อืม ก็ตอนนั้นพี่อ้อยลงอ่ะเนี่ยแค่ครึ่งแค่เนี้ยพี่ก็เอาเท้าซุยซุยซุยโอ้ยได้กันคนละ หนุบละหนับใส่เสื้อกองเอาไว้
อย่างที่บอกกินไม่เท่าไหร่หรอกไอ้มันอาหารเนี่ยมันสนุก
อืม อืม
มันเป็นกิจกรรม
เฮ้ยก็เจอแล้ว
adventure เลยนะพาลูกมาเที่ยวอย่างเงี้ย
อืม
ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆได้ไหมไผ่
ใช่
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเนี่ย
นั่นไงด้านหลังอะลูก
โอ้เจอ เอาไปล่างก่อน
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วไม่กลัวน้ำแล้ว
ไม่กลัวน้ำละเห็นไหม คนเราพอเพลิดเพลินก็ลืมไปเลย
อืม สนุกออก
สนุกจริงๆนะ
ไป ลน
ไม่รู้สึกเย็นไม่รู้สึกหนาวด้วย <chuckles>
เราก็สนุกลูกก็สนุก หมดหรอแก้ว
มวย เกียวเห็นรูค่ะอันหนึ่ง เห็นรูได้เยอะมาก
เดี๋ยวก็ได้เต็มกับแป้งอันนี้ทั้งรองเท้าทั้งหอย
<laughs>
เขาต้องนั่งมือทั้งข้าง
เดี๋ยวเอาตักน้ำนี่ใส่ไปในรถ ป่าหมู่นี้ไม่ค่อยมีรูเนาะแต่ป่านู้นรูเยอะ
อืม ใช่ต้องไปทางนู้นมั้ง
อันนี้แกเจอแล้วตรงนี้นะ
นี่ไงเนี่ย
อืม
เห็นไหม
มันพ่นน้ำปิดๆเลยเนี่ย
แกเจอตรงนี้
เดี๋ยวอ่ะ
เอาเดี๋ยว
ได้ไหม
ไปลึกมาก
ได้ไหมลูก
เอาเจอเหรอ พี่บอกแบบนี้แหละ
ม่วนก็ไปขุยซ้ายก่อนเนาะได้หอยอีกนะฮะ
<chuckles>
ว่าคงอยากกินนะ
ป้าคงไม่กินหรอกแม่มันจะกินไปแจกไปสักคืนน่ะ
ตัวเขาก็จะกินแมคโดนัลด์อันนี้กินกับคืนเนาะ
เมี่ยงหอยเลยพวกนี้เมนู
<chuckles>
นี่นี่แก้วหูนี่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 
อาหารลดความอ้วน
นี่นี่
นี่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 
นี่หูนี่แม่นี่ไม่ใช่
ใช่
ใช่ใช่ไหมตัวละหูนั่นคุดสิ คนละหู
โอ้ยก็เจอแล้ว
เออ
โอ้ยก็เจอแล้วมันอยู่ข้างๆโอ้ย
ได้ยัง
ได้ยัง
โอ้ยก็เจอแล้วโอ้ยอยู่ โอ้ย
นี่นี่คู่นะคู่นะนี่เห็นป่ะเนี่ย
นั่นไง นั่นไง
เอ้ล่ะนี่ ดูนี่ลูก เราก็ไปล่างหน้าเนาะ
<laughs> ป้าก็หนีไม่ทันแล้ว
เราก็ไปพุดมาหรอก
ไม่อยากจะเจอ ลาก
กิจกรรมหาหอยลูกกับแม่ ป๊าป๊านี่พามาทำอะไรอย่างนี้ไม่มานะป๊าป๊าเนี่ย
อืม
ป๊าโรบิน ป๊าป๊าขี้เกียจ
<laughs> เอาช่วยกัน
นี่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 
นี่ ออกมาแล้วนี่เห็นไหมมันแลบลิ้นออกมาน่ะ แลบลิ้นออกมา <laughs> แบบพ่นน้ำ
พี่บอกนางว่านางแลบลิ้นเดี๋ยวนางจะกลัว
มันพ่นน้ำ พ่นน้ำหายใจมัน
พี่ออยกระเท้าเปียกเลยนะเดิน
<laughs>
มันจะเป็นหูตุรุสองอันของเจ้า
มันขึ้นมา
หูมันหายใจ อืม
มามี
น้ำขึ้นปะ น้ำปัด
นกกับเล่นน้ำ
นี่
เจอแล้ว อุ้ย
มันมาแล้วมันยาวอยู่มาแลบเล่นน่ะ มันแลบมันกระต่ายอะมันมีน้ำกิน
<laughs>
ทำไมมันถึงอยู่ในนี่เพราะว่ามันสัวเหรอเจ๊ มันสัวมันอะไร สัวมันงับ
แต่ว่าเขา
หรือว่าน้ำมันเริ่มขึ้นแหละเราเลยมองไม่เห็นรู
ใช่ใช่
นั่นเขาก็ทำอะไรอะหาหอยไหม
อืมน่าจะ
บางคนอ่ะเขาก็หาหอยงวงช้างนะแต่เราไม่รู้ว่ามันหาไง
มันเป็นไงวะ
หอยงวงช้างมันจะลึก นี่ตัวนี้ ล่างเก็บปะ
แต่ทีนี้นะถ้าอากาศร้อนๆนี่
ไปแล้ว
น้ำลงอย่างนี้เนาะมาเดินเล่นเนาะ
ใช่ไหม
มันห้าคงเป็นยังไม่พูดล่ะ
นะ
เจอแล้ว
ตัวน้อยนี่
ตัวเล็ก ถ้าตัวเล็กมันเปลือกมันใหญ่เฉยเนาะ
โอ้ย
อืมตัวน้อยเอาลงทะเลคืนไปลูก
เออใส่ลูก ไม่เป็นไรไม่ได้
สงสารมัน
มันลงไปอยู่ในหน้าตัวจะเจอมัน
อืม
มันจะลุก
มันหนีอย่างเงี้ยนะ
มันลงอยู่แต่ว่ามันหนีไม่ได้ ทุกคนเห็น ดู
อืมน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วเนาะ
เออน้ำเริ่มขึ้น
ทำยังไงหรอเพราะว่ามีคนก็เดิน
น้ำมันเริ่มขึ้นแล้ว
หนูถึงบอกเวลาหนูขับรถตอน9 โมงผ่านมาเนี่ยน้ำลงเนี่ยโอ้พี่ตอนมาเดินหาหอย PiPi เล่น
อืม
ไม่อยู่ในตาม
ขึ้น
เราเดินกลับไปไหมไปดูทางนู้นไหม ดูทางนู้นเหมือนเดิมไหม
เราเดินกลับกันได้ปะ
ไป
มีใจมาละ
ลาบีอีกนะ
เราเดินกลับไปแล้วมันก็ดู
มันจะขึ้นมาแก้วมันขึ้นมากับหน้า มันขึ้นมาเรื่อยๆแหละ บางแก้วมันก็เกินลูกฝังดินไปแบบนี้นู่น
แต่ว่าเขามาเอาพวกลูกมันต้องโตคนเดียว
เราต้องรอให้ลูกมันโตก่อน
นี่ไงเจอแล้วนี่ไง
มาไปล้างมา
ไปล้างไป เดี๋ยวน้ำขึ้นมาแล้ว มันก็พ่นน้ำปิ๊กๆขึ้นมานะ
เขาบอกที่เอามารูน่ะมีหอยก็โค้ง
เหรอ
ได้เหรอ
โอมารูโอมารูอ๋อมันไปทางนู้นเนาะ ใช่ไหม
เนี่ยรู้เนี่ย
คิดว่าใช่ไหม
ใช่ ให้แม่ช่วยไหมแม่ต้องช่วยแล้วแหละ เนี่ยเจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้ว อ๋อไม่ได้ อันนี้มันจะไม่หายไปแล้ว
ไม่มี
อันนี้ก็ไป
ไม่มีจริงๆ
แค่นี้ก็พอกิน
ยังไม่พอ
รูนึง
นี่ไง
หยิบมา โอ้ยตาดีเหมือนกันนะเนี่ยแม่ตาไม่เห็น
<laughs> นั่นพุดน้ำมันเป็นรูพุดน้ำขึ้นมา
รู้จ้ะ
มันก็ไม่ได้อยู่ลึกนะ
ถูกมันก็ไม่ได้อยู่
เอา
บ๊ายบายจ้าคลิปนี้แกบ๊ายบาย
เกลสวัสดีปีใหม่แล้ว
เดี๋ยวเราโชว์หอยนะจ๊ะว่าเราได้หอยไปเยอะไหม
อันนั้นเกิบนะคะเกิบ
เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะหอย เดี๋ยวเราจะเทนะจ๊ะ
แม่อย่าเทดิมัน
เดี๋ยวเราจะล่างมัน
มันไม่ไป
จะล่าง
ให้แม่ลงไปเอาน้ำก่อน
นี่นะจ๊ะหอย
แม่ลง
พี่ออยถ่ายหอยเลย
ให้รูปเร็ว
ถ่ายเลยนี่นะจ๊ะหอยของเรา นี่นะคะคือหอย PiPi ที่เราไปเก็บมานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่คลุกแล้วมันจะเป็นยังไง
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราจะล้างน้ำนะคะ ก่อนที่มันจะลงทรายมุดลงทรายไปนะจ๊ะ